ครับ สวัสดีนะครับผม ก็กลับมาพบกับสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาสมัครนะครับ TikTok นะครับ มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามานะครับ เรื่องการสมัคร TikTok แล้วไม่สามารถสมัครได้นะครับ บางท่านอาจจะขึ้นว่า ไม่เข้าเกณฑ์หรือไม่ตรงไปตามเกณฑ์นะครับผมหรือบางท่านอาจจะขึ้นว่าพารามิเตอร์ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเกิดสาเหตุข้างต้นที่ผมพูดออกมานะครับ ลองทำตามผมเลยนะครับผมรับรองว่าได้แน่นอน เพราะว่าผมได้ลองมาแล้วนะครับ หาวิธีมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเคยสมัคร TikTok ผ่านแอปพลิเคชันแล้วครับ ให้เข้ามาที่ Google Chrome นะครับ แล้วมาที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า TikTok แบบผมเนี่ยครับ พอพิมพ์คำว่า TikTok เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณผู้ชมมาดูตรง URL ครับ ถ้าเขาเขียนว่า www.tiktok.com นะครับ th นะครับ ตรงนี้ครับเป็น TikTok ในประเทศไทยนะครับ ให้เป็นตามนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเขาขึ้น ad หรือโฆษณาอันนั้นคือแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ใช่เว็บ ต้องหาคำว่า .com เท่านั้น พอถึงตรงนี้ก็คลิกเข้าไปเลยครับ อันนี้คือการอัปเดตใหม่นะครับ ถ้าเข้ามาตรงนี้นะครับ เขาจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลย ให้เราไปที่ขวามือด้านล่างนะครับ เป็นรูปคนนะครับ เป็นการตั้งค่านี่ครับ จะขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเขาจะขึ้นมาว่าสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับสำคัญให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเลย โอเคครับ หลังจากคุณผู้ชมนะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมคนไหนเคยสมัครแล้วนะครับ โดยใช้เบอร์หรือ Facebook หรือ Line ก็แล้วแต่หรือใช้ Gmail นะครับ แล้วสมัครแล้วเราขึ้นบางครั้งตอนเราลงวันเกิดนะครับ แล้วก็จะขึ้นพารามิเตอร์ไม่ถูกต้องหรือไม่นะครับ ขึ้นแบบว่าไม่ตรงตามเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เปลี่ยน Gmail เลยนะครับ ผมแนะนำนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมแนะนำเลยให้ใช้ Gmail ในการสมัครนะครับ ย้ำนะครับ Gmail ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเคยใช้ Gmail สมัครแล้วนะครับ แล้วยังไม่ได้นะครับ ขึ้นพารามิเตอร์ไม่ถูกต้องหรือไม่ตรงไปตามเกณฑ์นะครับ ให้คุณผู้ชมเปลี่ยน Gmail นะครับ หรือเปลี่ยนอีเมลนั่นเอง ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีแค่อีเมลเดียวนะครับ ผมแนะนำให้ไปสมัคร อีเมลใหม่นะครับแล้วผมจะขึ้นวิธีการสมัครอีเมลให้นะครับ ดูอยู่ด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทิ้งลิงก์วิธีการสมัครไว้ให้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมลองเข้าไปดูกันได้ วิธีการสมัคร Gmail ด้วยมือถือ นะครับ ส่วนคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ยังไม่เคยใช้ Gmail สมัครก็ใช้ Gmail สมัครเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดำเนินการด้วย Google ละกันนะครับ เนี่ยครับ คือผมต้องสมัคร Gmail แล้วผมก็ต้อง เข้าใช้ใน Gmail นั้นด้วยนะครับเดี๋ยวผมเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมี Gmail ให้เลือกเต็มเลยนะครับ ถ้าเราเคยใช้ Gmail ที่เราสมัครแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ Gmail ที่ผมมีนะครับ แล้วผมยังไม่ได้ล็อกอินเข้าไป เขาก็จะให้เราเลือก บัญชี Gmail ในที่นี้เดี๋ยวผมขอเลือกบัญชีนี้ละกัน เห็นไหมครับ เขาก็จะวิ่งเข้ามาแล้ว รอสักครู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นมาคุณเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ คราวนี้ให้เรา เลือกเลยครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เลือกวันเกิดนะครับ อายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับผม 20 ปีขึ้นไปนะครับ ในที่นี้เอาประมาณนี้แล้วกัน นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เราก็กด เนี่ยครับ กดถัดไปเลยครับ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็สามารถสมัคร Gmail นะครับ กับ TikTok ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ชื่อครับ นี่ครับ ชื่อใช้ได้ ติ๊กถูกก็กดสมัครเลย เรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถสมัคร Gmail ได้ไม่ติดปัญหาอะไรเลย เนี่ยครับ เข้ามาแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เองครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ติดปัญหาการสมัครนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือ 1 ถ้าคุณผู้ชมคนไหน กรอกข้อมูลวันเกิดแล้ว แล้วเขาเขียนว่าไม่ตรงตามเกณฑ์ 1 นะครับ คืออายุ น้อยเกินไป 2 นะครับ Gmail ที่ใช้ในการสมัครอาจจะมีปัญหาหรือมันอาจจะซ้ำ เหมือนเราสมัครเคยสมัครแล้ว แล้วก็มาสมัครอีกอย่างเงี้ยครับ ทางระบบตรวจเจออาจจะเกิดปัญหาตรงนี้ได้ ให้คุณผู้ชมไปสมัคร Gmail ใหม่เลย วงเล็บเลยว่าสำคัญที่สุดก็คือการสมัคร Gmail ใหม่ ส่วนคุณผู้ชมคนไหนเคยใช้ Facebook หรือใช้เบอร์ในการสมัคร ผมแนะนำให้มาใช้อีเมลสมัครนะครับ เป็นการใช้ Gmail นะครับ วิธีการนะครับ สมัคร Gmail ผมจะทิ้งลิงก์กับ ข้างบนหัวมุมไว้ให้นะครับ เป็นการสมัคร Gmail ด้วยมือถือนะครับ ผมรับรองว่าถ้าตามที่ผมบอกนะครับ รับรองว่าใช้ได้แน่นอน แล้วก็สามารถสมัคร TikTok นะครับ ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมได้ลองแล้ว แล้วมีคุณผู้ชมสอบถามมาเรื่องนี้เยอะพอสมควร ผมได้หาวิธีรวบรวมมา ผมว่าวิธีนี้โอเคสุดสำหรับแก้ปัญหาวิธีการสมัคร TikTok นะครับ ที่คุณผู้ชมติดปัญหากันเยอะมากนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็ มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ผมจะได้รู้แล้วผมจะหาวิธีใหม่ๆมาให้ถ้ายังมีคนที่ยังไม่ได้นะครับ หรือถ้าได้แล้วก็มาบอกแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับ หรือคุณผู้ชมคนไหนจะมาถามปัญหาก็ช่วยกันตอบได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้แอดมินตอบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ข้อความเยอะมาก ผมอาจจะดูไม่ทั่วนะครับ ก็ลองนำ วิธีที่ผมบอกข้างต้นนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ